เฮ้อ มีแค่นี้เองเหรอ อ่อนหัดจริงๆ
เป็นอย่างไรบ้างครับป๋านางน่าจะใจอ่อนแล้วนะครับแบบนี้
ก็อาจจะแต่เพื่อให้ชัวร์เราอยากเห็นนางมาสารภาพเรื่องนี้จากปากเอง
ปล่อยหนูไปเถอะค่ะ หนูจะไม่ทำแล้ว ไม่ขโมยไม่โกหกแล้ว
อย่าไปเชื่อนางนี่นางสาวใช้นี่ชอบโกหก
ให้หนูได้พักได้นอนบ้างเถอะอย่าทำหนูเลย
แล้วคิดยังไงทำแบบนั้น ไหนจะอยากเป็นอเวนเจอร์อีก ไหนจะไปหาคนมาช่วยอีก คิดยังไงถึงทำแบบนั้นฮะ
หนูแค่อยากดูดีอะแค่อยากมีหน้ามีตาบ้างอะปล่อยหนูไปเถอะนะคะ
ไม่ได้ แต่เรามีข้อเสนอ ถ้าเจ้าอยากสบาย เจ้าจะต้องมาเป็นเมียของเราซะ
ฮะ อะไรนะ
นี่ คุณว่ายังไงนะ